สวัสดีครับ ผมธนพงศ์อมรสินสว่าง ประธานบริหารบริษัทในเครือแกรนด์ทริปเปอร์ครับ วันนี้คุณเป็นคนคนหนึ่งไหมครับ ที่ต้องออกทำงานแต่เช้า ใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนนมากกว่า สองถึงสาม ชั่วโมง คุณเป็นคนคนหนึ่งไหมครับ ที่กำลังพยายามสร้างความสุข สร้างความฝันให้กับครอบครัวของคุณ แต่ก็ยังไม่ได้สักที คุณเป็นคนคนหนึ่งไหมครับ ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่คุณต้องอยู่ ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่คุณอยากอยู่ คุณเป็นคนคนหนึ่งไหมครับ ที่ยังต้องใช้รถที่คุณต้องขับครับ และก็ยังไม่ได้รถที่คุณอยากขับ คุณเป็นคนคนหนึ่งไหมครับ ที่กำลังตามหาสุขภาพที่ดีกำลังกังวลอยู่กับภาวะของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็วิกฤตของโควิด สิบเก้า ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปครับ เรามีทางออก Grand Tripper ครับ เป็นโมเดลธุรกิจสมัยใหม่ครับ ที่สามารถตอบโจทย์ชีวิตของคุณได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราสามารถสร้างพื้นที่ใหม่ให้คุณมีสุขภาพที่ดี สามารถสร้างพื้นที่ใหม่ให้คุณมีเวลาให้กับครอบครัว และรวมไปถึงรายได้ที่สามารถให้คุณนำไปแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตได้ คุณจะมีเวลาให้กับครอบครัว คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น สามารถสร้างความสุข แล้วก็ตอบโจทย์ความฝันของคุณได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจ Grand Tripper คุณไม่จำเป็นต้องลงทุนสูงครับ คุณสามารถใช้เงินเพียงหลักร้อยครับ แล้วก็สามารถสร้างรายได้หลักล้าน เรามีระบบนำพาสู่ความสำเร็จ ซึ่งเราเรียกว่าระบบ G Power System คุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้ คุณไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ คุณสามารถก้าวสู่ความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ในมุมของสินค้าเอง บริษัทเรามีสินค้าที่มีราคาไม่แพงครับ คุณภาพดี เนื่องจากเรามีโรงงานผลิตอาหารเสริมเป็นของตนเองครับ ในมุมของผลลัพธ์ครับ ผมกล้าการันตีครับ เรามีผลลัพธ์มากมายจากผู้ใช้สินค้าและนี่คือผู้ประสบความสำเร็จกับ Grand Tripper ครับ ใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง ปี สร้างรายได้ เจ็ด หลัก เพียงแค่คุณเดินตามระบบของเราครับ G Power System คุณก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายถ้าคุณเป็นคนคนหนึ่งครับ ที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีความสุขในทุกๆวัน ติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้มานะครับ มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับ Grand Tripper ให้คุณมากกว่าการท่องเที่ยว